สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์นะ พี่มณฑาก็หัวหูพลุงพลังนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ อาชีพแม่ค้านะคะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มีงานนะคะ ที่จะทำวันนี้พี่มณฑาจะทำสามตัวนะคะสามตัวเป็นงานที่ลูกค้าเอ่อ pre-order เข้ามานะคะ แล้วก็เอ่อเป็นกางเกงนะคะ อันนี้ลูกค้าเอาผ้ามา แต่ว่าเจ้านี้เป็นงานที่ คือลูกค้าตัดประจำค่ะ แล้วก็ตัดทรงนี้ตลอดเป็นกางเกงทรงรับทรัพย์ขาสั้นนะคะ ตัวนี้พี่มณฑา อัดผ้ากาวให้ด้วยนะคะ สวยงามเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสวยขนาดไหนตัวนี้เราจะต้องทำเสื้อด้วย แต่วันนี้จะทำกางเกงอย่างเดียวก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเป็นผ้าลายนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคอเต่า นะคะพี่มณฑาทำเป็นคอเต่ามีแขนก็แบบน่ารักน่ารักธรรมดาตัวนี้มันตัดยากมากเพราะวันนี้มันไปวัดแล้วผ้ามันก็ตัดตัดได้อีกตัวหนึ่งก็เลยตัดนะคะ แล้วก็หมดแล้วค่ะทีนี้หมดหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่มีเศษเหลือแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นเป็นแบบเดียวกับตัวนี้ นี่นะคะ เป็นแบบเดียวกับตัวนี้นะคะ แต่ว่าความยาวแขนลูกค้าบอกว่าขอความยาวปิดศอก ตัวนี้พี่มณฑาทำสิบเอ็ดนิ้วศอกมันเสมอเนาะก็เอาเป็นสิบสองให้เขาปิดศอก แล้วก็เขาบอกต้องการรอบอกสี่สิบความยาวยี่สิบเอ็ดคอเต่าๆไว้ใส่ไปวัดนะคะ อันนี้ลูกค้า request เข้ามานะคะ สั่งเข้ามา สั่งเข้ามาเอ่อ พี่มณฑาเห็นลายเมื่อตอนเมื่อคืนน่ะนะคะ ทีนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยว่าจะตัดให้เลยนะคะ ต้องสามตัวพี่มณฑาก็คือ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ ว่าสามตัวนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าสามตัวเนี่ย ห้าโมงเย็นพี่มณฑาจะเสร็จไหมตอนนี้กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้วคะตอนนี้กี่โมงแล้วไหนดูซิ ตอนนี้บ่ายโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะรีบทำให้เสร็จห้าโมงเย็นนะคะเพราะห้าโมงเย็นพี่มณฑาต้องตัดคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะไปทำพรีเมียร์ เอ่อสองทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนคอยชมกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เอ่อทั้งสามตัวก็เย็บด้ายขาวทั้งหมด เพราะนั้นพี่มณฑาก็จะสามารถจะเย็บรวมกันไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนด้ายทำทีเดียวเลยสามตัวค่ะ ตัวนี้ก็ ตะกี้ก็เย็บแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเย็บคอให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมไว้ให้พร้อม เอ่อ อันนี้ปกนะคะ ปกคอเต่าเราก็ทำเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมมาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาเข้าตัวเสื้อกันนะคะ แล้วก็เข้าปกไปเลย ชิ้นหลัง เดี๋ยวเราต้องมาทำชิ้นหลังกันก่อนนะคะ ชิ้นหลังตัวนี้พี่มณฑาจะทำเป็นหยดน้ำนะ เป็นลักษณะของหยดน้ำไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ไปเย็บกันเลยค่ะ นี่นะคะข้างหลัง ข้างหลังพี่มณฑาจะทำอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ เป็นหยดน้ำแบบนี้นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบตัวเสื้อกันนะคะ ประกอบไหล่เสร็จ เดี๋ยวเราก็มาเข้าแขนกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าคอกันนะคะ เราเย็บตัวเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รวดเร็วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าคอกันเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อด้วยตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอเต่าแขนระบายนะคะ ตัวนี้ request ลูกค้ามานะคะ เมื่อคืน ลูกค้าสั่งมานะคะ ไซส์สี่สิบค่ะ ไปกันเลยค่ะ เสร็จแขนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไอ้เสร็จคอนะคะ โอ้ยมึน เสร็จคอเราก็มาเข้าตัวกันค่ะ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวทำตัวต่อไปค่ะ เป็นกางเกงนะคะ จะเสร็จทันไหมเนี่ย รีบสุดๆค่ะ ไปกางเกงต่อเลยจ้า กางเกงก็เป็นลายจุ๋มจิ๋มแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เราก็เริ่มเย็บกระเป๋ากันก่อนเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้คุณทาทำไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่เย็บอย่างเดียว แล้วเราก็จะเอามาประกบกับชิ้นหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ กางเกงด้านหน้านะ ด้านหน้าคือด้านนี้ เบ้าหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่มณฑาทำเสร็จห้าโมงพอดีเป๊ะเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมานะคะ จากที่ดูคลิปเมื่อวานแล้วลูกค้าก็ทักมานะคะ เป็นเสื้อคอเต่าแบบนี้คอตั้งนะคะ แล้วก็แขนระบายแต่ว่าลูกค้าบอกว่าพี่มณฑาอยากเกยอยากได้แขนแบบ คือคือยาวกว่านะคะ คือให้เป็นปิดศอก พี่มณฑาเลยทำสิบสองนิ้วนะคะ ตัวนี้แขนสิบสองนิ้ว ยาวปิดศอกนิดนึงแขนระบายสิบสองนิ้ว แต่ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้สังเกตไหมคะ ตรงนี้เราจะผ่าข้าง ผ่าข้างแล้วพับใหญ่ๆ เอ่อ ลูกค้าบอกว่าจะไว้ใส่กับผ้าซิ่นนะคะ ไปวัด ไว้ใส่ไปวัด ตัวนี้สวยนะคะ ถ้าใส่แบบว่าใส่กับผ้าซิ่นก็สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันผ่าข้างนะคะ เป็นตัวครอปสั้นๆ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยเองนะคะ ใส่กับผ้าซิ่นสวยมาก นี่นะคะ ข้างหลังก็เจาะนะคะ ติดกระดุมหนึ่งเม็ด อันนี้พี่มณฑาเสร็จปั๊บก็รีวิวปุ๊บเลย ก็เลยยังไม่ได้ติดกระดุมให้นะคะ เดี๋ยวจะติดกระดุมให้ลูกค้านะคะ สวยงาม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขายนะคะ ตัวนี้ขายนะคะทุกคน ตัวนี้พี่มณฑาทำขายนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นแขวนแทนเนาะ ล่วงล่วง ตัวนี้นะ ตัวนี้ทำตัวนี้บังเอิญพี่มณฑาตัดไว้แล้วนะคะ อยู่ในกระเป๋า เออ ไปรื้อเจอ อ้าว ยังไม่ได้เย็บ ยังไม่ได้เย็บก็เลยเป็นข้าวเตา เป็นข้าวเตาค่ะตัวนี้นะคะ รอบอกสี่สิบกว่าๆนิดๆนะคะ เห็นไหม ลายสวยเนาะ อันนี้ที่บอกว่ารอบก่อนบอกว่าหมดแล้วนะคะ ผ้าไม่เหลือแล้ว แต่บังเอิญพี่มณฑาไปรื้อมันมีผ้าเหลืออยู่เป็น เป็นตรงโน้นนุชตรงนี้หน่อย พี่มณฑาก็เลย อ้าว มาตัดได้นะคะ มาตัดได้เป็นแบบนี้ข้างหลัง ข้างหลังก็แหวกนะคะ นี่แหวกเป็นหยดน้ำแบบนี้เลยนะ แขนสั้น ตัวนี้แขนสั้นนะคะ เจาะหลัง ตัวนี้ช่วงแขนนะคะ จะยาวยาวแปดนิ้วนะคะ ตัวนี้ยาวแปดนิ้ว แล้วก็เป็นหยดน้ำ ส่วนความยาวเสื้อนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วประมาณนั้นนะคะ เกือบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ มีผ้าเท่านี้ก็ทำแค่นี้ แล้วก็ส่วนรอบอกนะคะ พี่มณฑาวัดแล้วตะกี้ก็ สี่สิบ เกินเกินนิดๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ใส่ไซส์ สี่สิบ อยู่ก็คือใส่ตัวนี้ได้นะคะ สวยงามมากๆเลย ตัวนี้พี่มณฑาขายนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลินิน เป็นผ้าลินินลายโบฮีเมียนนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เห็นไหม ใส่กับกางเกงสีแดงก็ได้นะคะ ใส่กางเกงดำก็ได้ ใส่กางเกงได้หลายสีนะคะ สีเขียวขี้ม้าก็ได้นะ สีแดงก็ไม่ต้องแดงแจ๊ดนะคะ แดงออกแดงเลือดหมูนะคะ สวยงาม เดี๋ยวมาดูตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นออเดอร์ลูกค้านะคะ วันนี้พี่มณฑาทำเสร็จสามตัวนะคะสามตัว ตัวที่สามเป็นกางเกงนะคะ นี่กางเกงแบบนี้นะคะ กางเกงทรงรับทรัพย์ของพี่มณฑานะคะ ตัวนี้ยาวเอ่อสิบหก สิบหกนิ้วนะคะสิบหกนิ้ว คือเป็นความยาวที่ลูกค้าต้องการลูกค้าไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่กางเกงยาวมากนะคะว่ารูปร่างไม่ลูกค้าไม่ได้สูงมากเขาก็ไม่ใส่กางเกงยาวมากนะคะ ประมาณสิบหกนิ้วสิบเจ็ดนิ้วประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญดูนะคะ กระเป๋าซับซับนี่เงินเยอะค่ะใส่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นยางยืดรอบตัว อันนี้เป็นอะไรที่แบบลูกค้าพี่มณฑาชอบมาก ซึ่งเขาจะใส่ประจำไม่ว่าจะเราจะเสนอแบบไหนที่เป็นแบบกางเกงข้างหน้าเป็นยางยืดแล้วก็มีซิปด้านข้างแต่ลูกค้าก็ยืนยันว่าขอทรงนี้นะคะ ขอทรงนี้เพราะว่าเขาใส่แล้วเขาสบายแล้วเขาชอบเขาชอบตรงที่มีกระเป๋าใหญ่ๆตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาเขาทำงานอะไรอยู่บ้านเนี้ยเขาก็ใส่แบบเอาโทรศัพท์ใส่เอาอะไรใส่มันสะดวก และยางยืดพี่มณฑาใช้ยางยืดอย่างดี ยางยืดอย่างดีแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งทำเป็นไซส์นะคะทำเป็นไซส์กางเกงไม่ได้ทำแบบว่าฟรีแล้วก็ใส่ได้ทุกคน ก็จะทำเป็นไซส์ S M L เหมือนกัน S M L เอ็กซ์ แอล เหมือนกันนะคะ ก็ไซส์ S นะพี่มณฑาน่ะ กางเกงตัวนี้พี่มณฑาใส่ประมาณไซส์ M ตัวตัวพี่มณฑาเองใส่ไซส์ M เอ่อไซส์ M ก็เนี่ยประมาณเนี้ย พี่มณฑาใส่หลวมๆมันชอบหลวมๆจริงๆไซส์ S มันก็ใส่พอดีเนาะแต่ไซส์ M มันใส่สบายมันใส่สบาย คือตัวมันก็ใหญ่ ตัวนี้อัดผ้ากาวนะคะ อัดผ้ากาวด้วย เพราะว่าผ้าลูกไม้แล้วมันบาง เราไปใส่ซับในเนี่ยมันรำคาญนะคะกางเกงขาสั้นมีซับในเวลาเดินนะซับในมันก็ติดเนื้อติดตัวนะคะ เราก็เลยอัดผ้ากาวแล้วเดี๋ยวพี่มณฑาจะทำเสื้อให้เขาอีกตัวนะคะ รอชมเสื้อนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็รอชมเสื้อด้วยนะคะ พี่มณฑาจะทำเสื้อให้เข้าเซตกันนะคะ กับตัวนี้ของลูกค้าเซตนี้ก็จะมีอีกสาม สามชิ้นสามตัวนะคะเอ่อเอาผ้ามาเองนะคะอันนี้ลูกค้าเอาผ้ามาเองนะคะเขาเป็นขาประจำที่ร้านนะคะ คือตัดกันมานานนะคะ ใส่ตลอดแต่เขาก็ไม่ได้วัดตัวนะคะ คือใช้ไซส์ที่ร้านคือเขาใส่เสื้อไซส์สี่สิบสองนะคะ กางเกงก็ใส่ไซส์เอ่อของของ L ค่ะ ใส่ไซส์ L ของที่ร้านนะคะ สวยงามมากๆนะคะพี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ วันนี้ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าสนใจเสื้อผ้าแบบเนี้ย แบบนี้แบบนี้นะคะ ก็สั่งตัดได้นะคะ สามารถสั่งว่าเออพี่มณฑาอยากได้เป็นลินินนะคะ อยากได้กางเกงขาสั้นทรงอย่างนี้นะคะ ก็เอ่อทักทายมาหลังบ้านนะคะ ดูเออเพื่อนๆค่ะดูดูให้จบแล้วก็การการการติด ที่จะติดต่อกับทางร้านได้พี่มณฑาจะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ตอนนี้อ่า ไอ ดี พี่มณฑามันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ พี่มณฑายังไม่ได้ไปจ่ายตังค์คณะง่ายๆเลยนะคะ ต้อง ไอ ดี พี่มณฑาต้องไปจ่ายตังค์ทุกปีนะคะ ปีละครั้งนะคะ ปีนี้อ่ะยังไม่ได้ เพราะว่าตัวเองไม่ว่างทำไม่เป็น ต้องให้ลูกทำให้ แล้วก็ลูกก็ยังไม่ว่างทำให้นะคะ ทีนี้เอ่อพี่มณฑาเลยใช้ลิงก์นะคะ ลิงก์ลิงก์ไลน์ที่มณฑาปักลงไปนะคะ ให้เข้าไปกดเลย กดที่ลิงก์มันจะเด้งไปที่ไลน์พอเด้งไปที่ไลน์ทุกคนก็ทักเลยนะคะเอ่อสนใจโน่นนี่นั่นนี่นั่นนะคะ ก็ทักมาพี่มณฑาก็จะมองเห็นนะคะในลิงก์นั้นนะคะเอ่อปักเข้ามาในลิงก์ไลน์นั้นได้เลยนะคะ ทุกคนถ้าปักลิงก์ไว้ให้นะคะ นั่นคือช่องทางการติดต่อนะคะ สนใจแบบไหนก็ทักทายกันมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่มณฑาต้องขอบคุณมากๆจริง ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ เอ่อขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ มีความสุขและอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งนะคะเอ่อจะได้ไม่พลาดคลิปของพี่มณฑามา ในคลิปต่อไปนะคะคันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่มณฑาด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ